คุณกำลังฟัง Better Health Better Life Podcast เรื่องราวสาระด้านสุขภาพ เพื่อช่วยให้คุณสุขทั้งกายสบายทั้งใจ โดยวิทยาลัยเซนต์หลุยส์วิทยาลัยชั้นนำด้านสุขภาพ
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังทุกท่านคะ Better Health Better Life นะคะ วันนี้พบกับดิฉันสุนารีสละพงศ์นะคะ อาจารย์ประจำกลุ่มวิชา การพยาบาลผู้ใหญ่และผู้สูงอายุค่ะ คณะพยาบาลศาสตร์ วิทยาลัยเซนต์หลุยส์ในเรื่องแนวทางการดูแลตนเองเมื่อเกิดโรคกรดไหลย้อนค่ะ โรคกรดไหลย้อนคืออะไร โรคกรดไหลย้อนก็คือความผิดปกติในระบบทางเดินอาหารนะคะ โรคกรดไหลย้อนมาจากภาษาอังกฤษเราเรียกว่า gastroesophageal reflux disease นะคะ หรือเรียกสั้นๆว่า เกิร์ด นะคะ โรคเกิร์ดหรือโรคกรดไหลย้อนก็คือภาวะที่มีกรดนะคะ หรือน้ำย่อยไหลย้อนจากกระเพาะอาหารนะคะ เข้าสู่หลอดอาหารนะคะ ถึงแม้ว่าร่างกายของคนเรานะคะ จะมีหูรูดนะคะ กั้นระหว่างกระเพาะอาหารกับหลอดอาหาร เพื่อป้องกันไม่ให้อาหารในกระเพาะนะคะ ไหลย้อนขึ้นมาที่หลอดอาหารได้ ซึ่งโดยทั่วไปแล้วก็จะพบว่าในคนปกตินะคะหลังรับประทานอาหารก็มีโอกาสเกิดกรดไหลย้อนนะคะ จากกระเพาะเข้าสู่หลอดอาหารได้เช่นกันนะคะ ประมาณ หนึ่งถึงสี่ ครั้งต่อวัน โดยไม่ก่อให้เกิดโรคหรืออาการของโรคกรดไหลย้อนนะคะ เพราะว่าร่างกายของเรานะคะ มีกลไกในการบีบตัวของหลอดอาหาร เพื่อไล่กรดที่ไหลย้อนขึ้นมานะคะ ให้กลับลงสู่กระเพาะอาหารได้เองนั่นนะคะซึ่งในคนปกติการกลืนน้ำลายเฉลี่ยนาทีละหนึ่งครั้งนะคะ เพื่อไล่กรดที่ไหลย้อนขึ้นมากลับลงสู่กระเพาะ นอกจากนี้ร่างกายยังมีกลไกอื่นๆนะคะ เพื่อป้องกันเยื่อบุผิวของหลอดอาหารจากการถูกทำลายของกรดที่ไหลย้อนขึ้นมานะคะ ได้แก่มีสารไบคาร์บอเนตที่มีความเป็นด่าง ซึ่งจะเคลือบเยื่อบุผิวของหลอดอาหาร เพื่อป้องกันการทำลายชั้นของเยื่อเมือกในหลอดอาหาร นอกจากนี้นะคะการต่อเชื่อมของเซลล์เยื่อบุหลอดอาหารก็จะมีช่องว่างระหว่างเยื่อบุเซลล์ของหลอดอาหารนะไม่กว้างนะคะทำให้มีการแทรกซึมของกรดลงไปในชั้นใต้เยื่อบุนะได้ยากค่ะ ก็มีคำถามเกิดขึ้นนะคะ ในเมื่อร่างกายของเรามีกลไกต่างๆมากมายขนาดเนี้ยทำไมยังถึงเกิดโรคกรดไหลย้อนได้อีกล่ะคะ เหตุผลที่ทำให้เกิดโรคกรดไหลย้อนก็เพราะว่านะคะมีการไหลของน้ำย่อยจากกระเพาะอาหารเข้ามาในหลอดอาหารเป็นจำนวนครั้งที่มากกว่าคนทั่วไปค่ะ ประสิทธิภาพหรือกลไกในการบีบตัวของหลอดอาหารเพื่อไล่น้ำย่อยนะคะ ลงสู่กระเพาะอาหารก็ลดลงค่ะ และกลไกในการกลืนน้ำลายก็ลดลงด้วยเช่นกันค่ะ ทำให้น้ำย่อยนะคะ ค้างอยู่ในหลอดอาหารนานกว่าปกติค่ะ ช่องว่างระหว่างเยื่อบุเซลล์ของหลอดอาหารนะคะ ก็มีความกว้างมากกว่าคนปกติถึงสามเท่าค่ะทำให้การแทรกซึมของกรดนะคะ ลงไปในชั้นใต้เยื่อบุผิวของหลอดอาหารได้ง่ายขึ้นนะคะ ทำให้เกิดการอักเสบของเยื่อบุผิวของหลอดอาหาร ก็นำไปสู่ภาวะกรดไหลย้อนได้ค่ะ มาดูปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เกิดโรคกรดไหลย้อนนะคะ ได้แก่พบว่าผู้ที่มีอายุน้อยมีโอกาสเกิดได้มากกว่าผู้สูงอายุนะคะ แต่ถ้าเกิดโรคกรดไหลย้อนในผู้สูงอายุก็มีโอกาสเกิดการอักเสบหรือรุนแรงนะคะ ของหลอดอาหารได้มากกว่าผู้ที่มีอายุน้อยค่ะ การมีน้ำหนักตัวที่มากขึ้นหรืออ้วนนะคะ ก็มีความสัมพันธ์กับการเกิดกรดไหลย้อนมากขึ้นค่ะ พฤติกรรมการรับประทานอาหารนะคะ เช่น ผลไม้เปรี้ยว อาหารที่มีคาร์บอเนต คาเฟอีนนะคะ หรือแอลกอฮอล์ ช็อกโกแลต อาหารที่เผ็ดหรือใส่พริกมากๆนะคะ อาหารประเภทมิ้นท์ชนิดต่างๆ การรับประทานอาหารปริมาณมากๆในแต่ละมื้อ หรือไขมันสูง ทำให้หูรูดของหลอดอาหารคลายตัวมากขึ้นค่ะ ก็จะเกิดกรดไหลย้อนเข้ามาในหลอดอาหารได้ง่ายค่ะ การนอนหลับรับประทานอาหารทันทีนะคะ การสูบบุหรี่ค่ะ เหล่านี้นะคะเป็นสาเหตุของการเกิดกรดไหลย้อนได้ทั้งนั้นนะคะ มาดูอาการและการแสดงของโรคกรดไหลย้อนกันนะคะ ก็จะแบ่งเป็นกลุ่มแรกเป็นกลุ่มอาการที่เฉพาะกับโรคกรดไหลย้อนนะคะ พวกนี้ก็จะมีอาการลักษณะ เช่น อาการแสบร้อนหน้าอก หรืออาการแสบร้อนบริเวณลิ้นปี่นะคะ แล้วก็ร้าวขึ้นมาที่อกหรือคอนะคะ อาการต่อไปก็คืออาการเลอเปรี้ยวนะคะ จากการศึกษาพบว่าทั้งอาการแสบร้อนหน้าอกและอาการเลอเปรี้ยว เป็นอาการที่เกิดขึ้นได้พอๆกันค่ะ นอกจากนี้นะคะ ก็อาจจะมีอาการเจ็บหน้าอกคล้ายกับคนเป็นโรคหัวใจขาดเลือดด้วยนะคะ อาการอื่นๆก็ได้แก่อาการเสียงแหบค่ะ เสมหะมาก ไอเรื้อรัง หรือเกิดอาการหอบได้นะคะ การวินิจฉัยในปัจจุบันเนี่ย การตรวจที่สามารถจะช่วยในการวินิจฉัยโรคกรดไหลย้อนได้ก็ได้แก่นะคะ การส่องกล้องตรวจทางเดินอาหารส่วนต้นนะคะ อันนี้ถือว่าเป็นมาตรฐานในการตรวจหาความผิดปกติของหลอดอาหารนะคะนอกจากนี้ก็จะใช้วิธีการวินิจฉัยโดยการทดลองให้ยาลดกรด มักนิยมใช้ยาลดกรดในกลุ่มของยับยั้งโปรตอนนะคะ ในขนาดสูง เช่นการให้โอมิพราโซล สี่สิบ มิลลิกรัมต่อวันนะคะ เป็นเวลานาน เจ็ดถึงสิบสี่ วัน ถ้าอาการดีขึ้นก็วินิจฉัยได้ว่ามีอาการของโรคกรดไหลย้อนค่ะ แนวทางในการดูแลตัวเองนะคะ เมื่อเกิดโรคกรดไหลย้อนก็โดยการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะคะ เช่น ควรนอนศีรษะสูงนะคะ แล้วก็นอนตะแคงซ้ายก็จะช่วยให้การไหลย้อนของกรดน้อยลงค่ะ หลีกเลี่ยงการนอนหลังรับประทานอาหารทันทีนะคะ เพื่อไม่ให้การไหลย้อนของกรดจากกระเพาะนะคะ ไหลย้อนขึ้นมาที่หลอดอาหารจะทำได้ยากขึ้นนะคะ ไม่ควรรับประทานอาหารมากเกินไปในแต่ละมื้อค่ะ ต่อไปหลีกเลี่ยงอาหารไขมันสูง อาหารรสเปรี้ยว ช็อกโกแลต อาหารเผ็ด หรือใส่พริกเยอะๆ อาหารมิตรต่างๆนะคะ หลีกเลี่ยงเครื่องดื่มที่มีคาร์บอเนต คาเฟอีน หรือแอลกอฮอล์ค่ะ แล้วก็หลีกเลี่ยงการสูบบุหรี่นะคะ ท่านผู้ฟังคะ สุขภาพที่ดีส่งผลให้ชีวิตเป็นสุขค่ะ ติดตามรายการ Better Health Better Life นะคะ จากวิทยาลัยเซนต์หลุยส์ได้ใหม่ในทุกวันพุธ สำหรับวันนี้ขอลาท่านผู้ฟังไปก่อน สวัสดีค่ะ
วิทยาลัยเซนต์หลุยส์ วิทยาลัยชั้นนำด้านสุขภาพ เปิดสอนหลักสูตรระดับปริญญาตรี ปริญญาโท และหลักสูตรผู้ช่วยพยาบาล สอบถามเพิ่มเติมได้ที่หมายเลข ศูนย์ สอง หก เจ็ด ห้า ห้า สาม ศูนย์ สี่ สุขทั้งกายสบายทั้งใจในทุกๆวัน